สวัสดีครับ ผมนายวสิน แคนติ อายุ 22 ปีนะครับผม จบปริญญาด้านรัฐศาสตร์บัณฑิตนะครับ หรือเอกการเมืองการปกครองนะครับ คลิปนี้ผมก็จะทำมาเพื่อ เอาไว้สมัครงานเหมือน resume นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจต้องการแรงงานนะครับ ผมสามารถ ทำได้ทั้งฟรีแลนซ์แล้วก็งานประจำเลยนะครับ ประสบการณ์ทำงานนะครับผมประสบการณ์การทำงานของผม ช่วงเรียนมหาลัยนะครับ ก็จะเป็นงานพาร์ทไทม์ปกติเลยครับ แล้วก็ ประสบการณ์หลักๆของผมก็คือช่วงมัธยมเคยทำงานประจำกับ ญาติพี่น้องนะครับ เป็นงานเกี่ยวกับ ตู้เติมเงินนะครับ แล้วก็ ตู้น้ำมันหยอดเหรียญนะครับ ซึ่งประสบการณ์เหล่านี้นะครับ สอนให้ผม มีความอดทนนะครับ แล้วก็ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะครับ แล้วก็ ผมสามารถใช้โปรแกรมพื้นฐานของคอมพิวเตอร์ได้นะครับ อย่างเช่น Excel นะครับ Word นะครับ แล้วก็ PowerPoint อย่างนี้นะครับ สามารถทำได้หมดเลยครับ ครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ต้องการแรงงานนะครับ ผมสามารถ ทำได้หมดทุกอย่างครับ ไม่เกี่ยงงานครับ เพราะผม รู้สึกว่า ผมต้องการหางาน เพราะเป็นบัณฑิตจบใหม่นะครับ ประสบการณ์ต่างๆ อาจจะยังไม่มากพอ แต่ผมคิดว่าผม สามารถที่จะเรียนรู้ และปรับตัวเข้ากับ สังคมใหม่ๆได้ดีครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง อีเมลแล้วก็ เฟสบุ๊ค ไว้ให้นะครับเผื่อท่านใดที่สนใจนะครับ ไว้ติดต่อได้นะครับ ขอบคุณครับ